ครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ 23 มิถุนายน 2568 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลของงวดประจำวันที่ 20 นะครับผม สำหรับวันที่ 20 แอดมินก็ให้เด่นอยู่ที่ 0 วิ่งรูด 4 กับ 2 สำหรับเลขที่ออกนะครับผม 341056 สำหรับ 34 เป็นล่างชุด 6 ตัวนะครับผม แล้วก็ 10 เป็นล่างชุด 4 ตัว แล้วก็ 056 เป็นชุด 3 ตัวบนนะครับผม ทางสปป.ลาวจะเอา 34 เป็นเกณฑ์ล่างนะครับผม สำหรับฝั่งไทยจะเอา 10 เป็นเกณฑ์ล่าง ก็เข้าเฉพาะตัวเด่นนะครับผม 0 กับ 4 ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 23 ชอบก็ค่อยตามนะครับผม ตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม สำหรับเลขเด่นในตารางนะก็จะมี 3 5 6 2 1 4 มันจะอยู่ที่ 3 วิ่งรูด 1 กับ 6 สำหรับ 3 จะมี 3 2 3 4 3 5 3 7 แล้วก็ 3 8 สำหรับ 1 นะครับผมมี 1 2 1 4 1 5 1 7 และก็ 1 8 สำหรับ 6 6 มี 62 63 64 67 และก็ 68 สำหรับเบิ้ลนะผมมี 33 11 และก็ 66 สำหรับ 3 ตัวนะครับผมแอดมินก็จะจับในตารางนะครับผมเป็น 254 ชุดวินนะครับผม 937 532 915 864 267 แล้วก็ 316 สำหรับตัวเน้นตัวเจาะนะครับผมมี 3 5 3 7 3 8 1 มี 1 2 1 4 1 5 สำหรับ 6 6 3 6 4 แล้วก็ 6 7 สายเบิ้ล 1 1 6 6 3 ตัวนะครับผม 2 5 4 9 3 7 9 1 5 2 6 7 แล้วก็ 3 1 6 FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ